ภูมิเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสมาชิกชาวไร่ครั้งที่ 32 ในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้
อยู่นะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะ
สตาร์จำกัดณบัดนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอขอบ
เท่าแล้วราคามันขึ้นเป็นหาบละ14 บาท
แขกผู้มีเกียรติและเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังทุกท่าน ที่มา
ลดต้นทุนในการปลูกมันสำปะหลังค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
หวังหลี กรรมการผู้จัดการ SMS Group ศาสตราจารย์ดร.เจริญศักดิ์ โรจนพิเชษฐ์
ผมถามคำถามต่อนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับต้นพันธุ์ปีที่หนึ่ง
นะปลูกมันเนี่ย ปลูกยังไง ปลูกมันได้ดี นะ ปลูกลงดอยเนี่ยนะ ก็จะมียาขึ้นผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับนะแต่ในภาวะเช่นนี้เนี่ย นะปรากฏว่า มันราคาดีเนี่ยทำไมผลผลิตมันต่ำแทนที่ผลผลิตมันจะสูงเนี่ยปรากฏว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพอมันราคาดีเนี่ย
งานในวันนี้นะครับ ก็เรียนเชิญ หัวหน้าตีนะครับ มอบโชคให้กับ
นี้เนี่ยถ้าเราดูป้ายก็คือ32 ปี ความหมายก็คือบริษัทนี้โรงงาน
ขึ้นเปิดงานด้านบนเวทีได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลด้วยค่ะ
ของคุณสุนทราสุนทรนะครับอยู่ไหมครับถ้าอยู่แล้วได้ยินที่นี้แล้วขอติดต่อ
ด้านกลางนะครับตรงบูธต่อต้านแรงงานเด็กนะครับแล้วก็ตรงลงทะเบียน
สยามคุณภาพนะครับได้จัดกิจกรรมนะครับ วันสมาชิกชาวไร่ครบ 32 ปีนะครับ ทางทีมส่งเสริมแว็กซี่ อีก2รางวัลนะครับ อีก2รางวัลใหญ่นะครับ อีก2รางวัลจากพี่น้องเกษตรกรปลูกแล้วไม่คืนนะครับ ด้วยราคามันทั่วไปมันถูกนะครับ ที่ว่างนะครับที่สนใจอยากจะปลูกลงทะเบียนจับจองไว้ก่อนนะครับ ในเรื่องของ มาจากโคราชอำเภออะไรอยู่ เทพารักษ์ได้ปลูกแว็กซี่นะครับทำยังไงต้องลงทะเบียนนะครับ วันนี้นะครับคนไหนที่สนใจอยากจะปลูกแว็กซี่นะครับ
กำลังเช็คอยู่นะคะ
ใครเคยปลูกก็ลงได้พี่หรือปลูกใหม่ก็ลงได้นะครับขอให้มาเยี่ยมชมบูธเรา นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกคนนะครับมีสิทธิ์นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้น
นางสุภาพรชมขุนทศค่ะ
นี่
นางยิ้มสวยๆให้กล้องเลยนะคะ
กว่า ที่คาดคะเนไว้แต่ถ้า การจัดการดี
ขอบคุณค่ะ
พันธุ์ดี น้ำดีดินดี เท่านี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน เกษตรกรต้นแบบที่เราพูดถึงแล้วก็เนี่ยจะมี
ค่ะและท่านสุดท้ายนะคะที่ได้รับรางวัลหม้อหุงข้าวนะคะได้แก่
ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นแปลงต่างๆ
นางอรพินชาตินุชค่ะ
แล้วก็คาดหวังว่าในปี 72 ปี
นางอรพินชาตินุชค่ะ
72 ที่เราได้มาเนี่ย มันก็จะไป
อยู่ไหมคะ
ขยายขยายขยาย
ปี72
งานกับบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์ชนะคะสมาคมชาวไร่มันสำปะหลังครบรอบ 32 ปีของบริษัทนะคะ ซึ่งบริษัทนี้เองค่ะมีความสำคัญกับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยเนี่ยบริษัทเนี่ยได้ ร่วมมือกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมินะคะ ในการที่เราจะตั้งเป้าร่วมกันว่าใน 5 ปีข้างหน้าจังหวัดชัยภูมิจะปลอดใบด่างปลอดอย่างไรบริษัท
และผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลพัดลม 18 หมุนนะคะได้แก่
เนี่ยได้สนับสนุนท่อนพันธุ์มันอีกที่หนึ่ง นะคะให้กับ เกษตรกรของจังหวัดชัยภูมิ เพื่อที่จะไปทำแปลงท่อนพันธุ์อีกที่หนึ่งนะคะ
นายคูณคำภูค่ะ อยู่ไหมคะ
ในปีแรกเนี่ยเราทำ 28 แปลง
นายคูณอยู่นะคะ
นะคะแปลงละ 5 ไร่นะคะ
เดี๋ยวคุณพ่อเชิญด้านข้างเวทีนะคะ
ซึ่งท่อนพันธุ์เนี่ยค่ะก็จะกระจาย ไปสู่เกษตรกร
นำบัตรประชาชนมาด้วยค่ะ
ในปีที่ 2 3 4 5 นะคะ เป็นในเรื่องของการเอาน้ำดีไปไล่น้ำเสีย
เรายังเหลือรางวัลนะคะอีกประมาณ
เอาพันธุ์ดีไปไล่พันธุ์ที่
100 รางวัลได้นะคะ
เป็นโรคใบด่างนะคะแล้วก็คาดหวังว่าเมื่อโครงการนี้
เกษตรกรทุกท่านนะคะหลังจาก ต่อแถวรับประทานอาหารแล้วนะคะสามารถมานั่งรอลุ้นรางวัลกับเราได้นะคะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะกิจกรรม
ท่อนพันธุ์กระจายสู่เกษตรกรครบทุกพื้นที่แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะมีท่อนพันธุ์ที่ปลอดใบด่าง นะคะ